เรามีอะไรใหม่ครับ
แล้วก็นู่นเมื่อเช้านะคะ ไปทำ แปลงปลูกผัก
เรามีอะไรใหม่อีก
อะไรอ่ะ อ๋อ คือติดไว้หลายวันแล้วค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้นึกว่าอะไรใหม่
สวัสดีครับ
ค่ะ ไปดูของเยอะแยะจะไร <laughs> ยังเก็บมาไม่หมดนะคะ ทยอยก่อน ก็ กระถาง12 นิ้วจะไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะเพราะว่าเราจะใช้กระถางที่เล็กลง 12 นิ้วก็จะเหลือไม่กี่ต้นละ จะเป็น8มากกว่า แต่ว่าก็ยังพอเห็นอยู่นะ12
ครับ เป็น8กับ10นิ้วครับ เข้ามาบ้าง นี่แหละครับเริ่มใส่ตู้แล้ว
มันยังไม่ได้หลากหลายแบบเยอะแยะเหมือนตอนที่ตู้เก่าเราเนาะทีนี้ อันนี้ก็คือเพิ่ง
ตู้ที่ยังไม่ออกคุมถุง แล้วอันนี้คือเพาะเมล็ด ค่อยๆไปเนาะมันต้อง ใช้ทุนทรัพย์อีกเยอะมันค่อยๆเปิดทีส่วนทีส่วนทีส่วนก่อน
โอเคค่ะ
โอเค ตอนนี้เราจะลาตรงไหนดี
มุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้
ฮะ
ตรงบ้านนี้ก็ได้ วันนี้นะคะก็ได้พาชมนะคะ ค่อนข้าง หลายจุดแล้วนะคะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Khanittha Channel ด้วยนะคะ
จะครบ 2,000 แล้วครับขาด6คนครับ
<laughs> ค่ะของเราช่องเรานี่ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ใช่
ค่อยๆกระเตื้องกระเตื้องทีละนิดทีละนิดนะคะรบกวนนะคะช่วยกันแชร์ช่วยกันกดติดตามเยอะๆหน่อยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วย
แต่ ใช่ก็ช่วยดูเยอะๆครับว่า รายได้ก็เดือนหนึ่ง30 บาท40 บาทนี่ครับ
<laughs> อยู่ประมาณนี้โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Khanittha Channel นะคะแล้วก็ถ้าสนใจก็เข้ามาชมสวนได้นะคะที่
หรือว่าใครอยากจะมาร่วม
ประชาชื่นนะคะ
มาแจมกัน ทำธุรกิจร่วมกันอ่ะเข้ามาคุยได้เลยครับ
ค่ะ มีพื้นที่ว่างเยอะแยะเลยที่จะให้คนเข้ามาแชร์กันนะคะ
ใช่อยากจะ
มุมนั้นทำอะไรมุมนี้ทำอะไรมาคุยกันได้ค่ะ
เราอยู่ประชาชื่น
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ